โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ดูแลต้อนรับนะครับ นี่มาใหม่ล่าสุดกริบกริบ นะ เรียกว่าออกจากศูนย์ก็ต้องจัดกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถAdventure อีกหนึ่งตัวที่มองข้ามไม่ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับค่ายนี้นะฮะ KTM 790 นะครับ Adventure นี่ นะครับ มาแล้วตัวเป็นๆหล่อๆแบบนี้เลย ดูตัวเต็มๆของเขาก่อน นี่ครับ พร้อมลุย พร้อมลุยนะครับ ฟังก์ชันนะ ออปชันที่เขาให้มานี่พร้อมลุยเลยทีเดียว แต่ก็ยังขาดนะอุปกรณ์บางอย่างที่มีความจำเป็นสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองแล้วก็การ วิ่งออกไป ลุยนะครับผมวันนี้ลูกค้านะครับ เลือกสั่งจัด ชุด หยอดน้ำมันโซ่อัตโนมัตินะครับ ชุดหยอดน้ำมันโซ่อัตโนมัติของ Scottoiler นี่ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ นะครับผม ตัว Scottoiler เนี่ยรุ่นนี้ที่ลูกค้าเลือกติดตั้งเนี่ยนะครับเป็นรุ่น eSystem นะครับตัว eSystem เนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้า นี่ครับนี่กระปุกน้ำมันติดตั้งบริเวณนี้ให้นะครับ ตัว eSystem จะมาพร้อมกับ หน้าจอแบบนี้ครับนี่ฮะ ตัวอุปกรณ์ของเขานะครับ ก็จะมีหน้าจอมาแล้วก็ ชุดยึดติดตั้ง บริเวณประกับ นี่ครับ ตัว eSystem เนี่ยก็เรียกว่าไม่ต้องรื้อถังน้ำมัน นะไม่ต้องรื้อถังน้ำมันไม่ต้องหาสายแวคคัมนะครับเพราะเขาใช้ระบบไฟฟ้านะครับ เพียงการเดินสายเข้าไปหาขั้วแบต นะซึ่งทุกรุ่นเนี่ยจริงๆแล้วทาง Scottoiler เองเนี่ยเขาก็มีคู่มือแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่ติดตั้งให้นะครับผมแล้วก็เดินสายน้ำมัน นะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยเผื่อระยะโช้คให้ตัวด้วยนะครับนี่ฮะทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยน้ำมันเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ เวลาที่เราติดตั้ง Scottoiler เนี่ยหรือลูกค้าสั่งไปติดตั้งกันเองเนี่ยความ เขาเรียกอะไรความ จุดสำคัญของมันก็คือตัวเข็มปล่อยน้ำมันนะตัวเข็มปล่อยน้ำมันเนี่ยเราอยากให้ตัวปลายเข็มเนี่ยนะครับมันอยู่บริเวณที่ใกล้กับตัวโซ่มากที่สุด และก็อยู่ที่จุดที่เรียกว่ามันอยู่กับตัวสเตอร์ นะครับแล้วก็เป็นขาเข้าของโซ่นะอย่าไปติดตั้งบริเวณขาออกขาออกคือข้างบนนะครับอย่าไปติดตั้งบริเวณขาออก นะควรจะเป็นขาเข้าแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็จ่ายน้ำมันเข้าไปที่จุดตำแหน่งประมาณนี้เลยนี่ฮะ นี่ครับ จะทำให้น้ำมันเนี่ยนะครับชุดหล่อลื่นเนี่ยมันเข้าไปเคลือบนะตัวโซ่ซึ่งโดยเฉพาะโซ่ที่เป็นโซ่ใหม่ๆแบบนี้นะครับดีเลยทีเดียว นะ ข้อสำคัญก็คือเจ้า Scottoiler เนี่ยชุดหยอดน้ำมันของเขาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้ถึง 7 เท่าเลยทีเดียว นะครับสำหรับรถลูกค้าหรือเพื่อนๆที่สั่งไปติดตั้งกันเองนะครับและเป็นรถที่ใช้มาแล้วระยะหนึ่งอาจจะ 10,000 โล 5,000 โล 3,000 โลก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยพยายามล้างโซ่ขัดทำความสะอาด 1 ครั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อที่จะให้ตัวน้ำมันของ Scottoiler เนี่ยมันเข้าไปเคลือบในทุกๆข้อต่อ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนี่ครับ ส่วนตัว กระปุกน้ำมันเนี่ยเราจะติดตั้งแบบไหนก็ได้ก็ดูจากตำแหน่งของรถหรือบริเวณที่ว่างนะครับที่ดูแล้วปลอดภัยนะ นี่ครับ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยทาง KT ทาง Scottoiler เองเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำให้นะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแนะนำให้อยู่กับตรงไหน สำหรับ KTM 790 คันนี้ Adventure ติดตั้งแล้วอีกหนึ่งรายการที่ลูกค้าเลือกสั่งจัดวันนี้ก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียม 25 ลิตรของ Panther เท่ๆแบบนี้ครับ25 ลิตรเนี่ยมันใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะเพื่อนนะมันเป็นทรงแบนนะครับแต่มันสามารถที่จะใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กกระเป๋าคอมพิวเตอร์หรือของจำเป็นสำหรับการขับขี่ นะอาจจะไม่ได้เดินทางไกลมากถ้าเดินทางไกลมากแล้วเราต้องบรรทุกของเนี่ยก็แนะนำเป็นพวกกระเป๋ากันน้ำวางพาดไปวิธีการใช้งานนะครับปลดล็อก กดสลัก safety บริเวณนี้ครับ นะครับเปิดฝาครับ กดฝาลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาสลักออกจากชุดล็อกของตัวนี้ตัวเกี่ยวนี้นะครับแล้วก็เปิดฝา ตัว 25 ลิตรของ Panther เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัว inner มาให้เช่นเดิมเช่นกันเลยถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปละ มี inner ให้ที่ตัวฝา inner ที่ตัว body สายรัดกันกระแทกนี่ให้มาเลยทั้งชุด จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว 25 ลิตรเนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยมันมีน้อยเพราะมันเป็นปี๊บขนาดเล็กกระทัดรัดเน้นความกระทัดรัด นะครับเพราะฉะนั้นชุดติดตั้งชุดล็อกเนี่ยเขาจะอยู่ข้างในซึ่งจำเป็นจริงๆว่าถ้าเราจะต้องการที่จะถอดตัวปี๊บออกจากตัวถาดนะครับจำเป็นจะต้องไขน็อต1ตัวบริเวณนี้ครับ ง่ายๆเลยนะน็อตหกเหลี่ยมไขออกมาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นปิดฝา นะครับไขกุญแจล็อกวับชุบ เวลาที่เราจะติดกับเจ้า KTM เนี่ยมันจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้อะแดปเตอร์ นะครับ1ชุด ตัวอะแดปเตอร์พร้อมบูทนี่ฮะ เราติดตั้งให้เรียบร้อย นะครับใช้กันตกเดิมไม่ต้องถอดกันตกออก นะครับมือจับท้ายยังอยู่เหมือนเดิมเลยแบบนี้เลยนะครับ โอเคเท่ๆหล่อๆนะออกลุยโดดเนินโดดเนินได้เลยสำหรับคันนี้นะครับสนนราคาทั้งชุดนะครับก็จะมีตัวชุดน้ำมัน ชุดหยอดน้ำมันโซ่อัตโนมัติของ Scottoiler eSystem นะครับแล้วก็ตัวปี๊บ 25 ลิตร พร้อมกับถาดเพลทแล้วก็อลูมิตัวอะแดปเตอร์ชุดยึดของเขานะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ